เอาปลาขึ้นดีอยู่ครับ อ่าพี่น้องสวัสดีครับผม สวัสดียามเช้านะครับ คลิปนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ สูบน้ำสูบน้ำใส่ข้าว <laughs> อ่าก็อาศัยช่วงฝนไม่ตกประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วครับ นะสูบน้ำจับปลาครับ เพราะว่า ตรงนี้มันเป็น ที่ที่น้ำท่วมนะครับ ที่น้ำท่วม เพราะฉะนั้นถ้าไม่จับบ่อเดี๋ยวน้ำมาอะไรมาปลาไปหมดนะครับ ปลาก็เยอะอยู่ครับ อ่า อาศัยใส่ข้าวไปด้วยนะครับผม ก็รอติดตามครับนะสูบน้อยๆครับสูบน้อยๆก็ใช้เวลานิดนึงครับ อ่าได้ดูบรรยากาศด้วยนะครับ ในสวนนะครับนี่ อ่าถ้าไม่ได้ไปไหนอย่างนี้ครับ ผมก็จะอยู่นี่ครับ ดูแลนี่นู่นนั่นดูสวนนี่แหละครับ ดูแลปลา นะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปดูครับ เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือมาแล้ว รอจับ <laughs> จะได้จับไม่รก เกิดฝนตกก่อนนี่ก็ไม่ได้จับแล้วครับ นะครับเอาบรรยากาศนะครับ แนวบ้านสวนนะมาฝาก เอฟ ซี นะ หลายท่านก็ยังสอบถามมาอยู่ เอ๊ะไม่ถ่ายสวนถ่ายอะไรให้ดูบ้าง นะ ไปพอประมาณแล้วครับ เห็นครึ้มๆพี่น้องต้องรีบจับครับ เดี๋ยวฝนตกมาสูบไม่แห้งนะครับ อ่านี่ครับ นี่ก็บ่อปลานิลนะครับบ่อปลานิล อ่าก็เป็นบรรยากาศนะครับ โซนหนึ่ง โซนฝั่งนั่งเล่นพักผ่อนประจำครับอยู่นี่แหละครับ อ่าก็รอติดตามรอติดตามพี่น้อง นี่ครับอุปกรณ์เตรียมมาดูครับ น่าจะใส่ปลาได้เป็นตันนะครับ <laughs> เออนะครับ ปลาในนี้จะพอได้สักสี่ห้าโลหรือเปล่าหรอก เตรียมของมาใส่นี่เป็นตันนะครับ อ่ะพี่น้องนะครับถ้าไม่สูบออกก็ เสียดายครับไปกับธรรมชาติหมดตอนน้ำท่วมน้ำหลาก ก็สูบใส่นาข้าวครับ นี่ครับข้าว อ่า สองนาครับสองนาก็ เช่าน้องครับอ่าเช่าน้อง ทำครับเช่าน้องทำ อาศัยว่าอยู่ใกล้บ้านครับตรงนี้ รอติดตามพี่น้องรอติดตามครับจะเป็นยังไงจะได้ปลาประมาณไหนนะครับรอลุ้นกันเอาใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ เดี๋ยวพาเดินดูปลาสักหน่อยครับ โอ้ยปลาช่อน อ่า มีปลาสลิดปลาขาวปลาหมอปลาหมอจะเยอะครับเพราะว่า มันขึ้นมาจากบ่อเนาะ ช่วงฝนตกปลาบืนขึ้น พอมาในนี้ด้วยช่วงน้ำลดนะครับมันก็จะมีลูกปลาหมอ นาปลาหมอพันธุ์นะครับพวกหมอชุมพรนะครับที่ผมเลี้ยงเนาะ มันก็จะออกไข่อยู่โซนเนี้ยแล้วมันก็จะมาลงอยู่แถวๆนี้แหละครับอยู่เต็มเลยปลาหมอ อันนี้มันจะคุ้นเลยครับเพราะว่าเวลาผมให้อาหารปลาในบ่อผมก็จะโยนอาหารมาฝั่งนี้ด้วย เขาก็จะคุ้น คุ้นแล้วก็เวลาน้ำลงผมก็จะเติมน้ำโซลาร์เซลล์มาเนาะ เขาก็จะคุ้นกับการที่เจอคนเจออู้ปลาดุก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  นี่ครับ อ่า ก็จะอันนี้ครับตรงนี้มันจะเป็นอีกพักหนึ่งนะครับถ้าตรงนี้แห้งปั๊บไอแห้งปั๊บโอ้ตกขมิ้นนี่แหละถ้าตรงนี้แห้งปั๊บ มันก็จะลงมานี่หมดครับ ตรงนี้ก็จะมีท่อนไม้ที่ผมลงไว้หน่อยๆก็ น่าจะอยู่เยอะครับ คิดว่าปลาหมอน่าจะเยอะอยู่ครับ อ่ารอติดตามติดตามพี่น้อง ไปสนุกแน่นอนครับได้จับสนุกแน่นอนผมนะ อาจจะสนุกแล้วก็เหนื่อยคิดว่าโคลนน่าจะเยอะอยู่ นะเพราะว่าเพิ่งปีแรกเองเนาะโคลนมันน่าจะดินมันน่าจะลงไปเยอะ นะบางท่านก็อาจจะเคยจำได้แต่ผมถ่ายแต่ก่อนเนาะตรงนี้มันจะเป็นไผ่ครับเป็นไผ่ เป็นไผ่เนี่ยผมทำลายทิ้งครับ อย่างนั้นรถเข้าไม่ได้ ขุดเอาดินตรงเนี้ยไปถมตรงนู้นนะครับใต้กระท่อมมันสูง อ่ะรอติดตามพี่น้องรอติดตามครับ อ่าตอนนี้ใกล้จะแห้งแล้วนะครับใกล้จะได้ลงไปรื้อไม้แล้ว น้ำออกเยอะอยู่ครับ ถือว่าน้ำไหลน้ำออกนะครับน้ำมันซึมเร็วอยู่ครับ นี่ อยู่กองอยู่ในไม้นี่ครับเต็มเลย นี่ครับ ปลาดุกนะครับน้ำไหลมาจากนู่นครับน้ำซึม อ่าเดี๋ยวรอติดตามนะครับตอน รื้อไม้ตอนใกล้จะแห้งตอนจับนะครับไปเรื่อยๆพี่น้อง จะได้ปลาประมาณไหนจะได้ปลาอะไรเลยโอ้ปลาเนื้ออ่อน เอามีปลาเนื้ออ่อนด้วยครับพอดีเลย เอาลงสระครับเอาลงสระไว้ อยากได้ปลาธรรมชาติลงบ่อไว้ด้วยครับพวกปลาขาวปลาอะไรเงี้ย เอาเดี๋ยวรอติดตามครับผมใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาลงมารื้อไม้แล้วครับโอ้พี่น้องดูอยากให้ดูข้างล่างนะครับ นี่ปลาขาวครับ ปลาขยงตัวใหญ่ๆครับ อ่าปลาปลากระเป้าอีกดิ นะครับก็จะจับ จะตักเอาปลาขาวเข้าไปลงในสระก่อนพี่น้อง แล้วค่อยทยอยจับปลาหมอปลาดุกตามทีหลังครับ นี่ครับ ปลาเยอะปลาเยอะครับปลาขาวเยอะอยู่ครับ โอ้ย เดี๋ยวรอดูใกล้ๆแห้งอีกทีนึงครับ จับไปตามน้ำนะครับจับตามน้ำไปเรื่อยๆนี่ปลากระสูบโอ้ไม่น่าละ ปลาซิวเกือบหมดบ่อพี่น้อง ปลาขาวตัวใหญ่ๆครับ นี่ โอ้ ครับอยู่ในซอกไม้ อ่าวันนี้ต้องมีผู้ช่วยครับมีพี่ชายมาช่วย นี่ครับนู่นนู่นได้ยินเสียงนู่นนู่น นี่ครับ เอาเดี๋ยวรอลุ้นกันไปเรื่อยๆครับกับบรรยากาศพี่น้องสุขสะ ปลาขาวเยอะมากครับแต่ผมต้องทำยังไงให้ไม่ตาย นะก็มีตายบ้างนะครับแต่ว่าจะเน้นเอาไปลงบ่อครับ เอ้ยตุ้มยุ่งไม่ต้อง อันนี้จะเอาไปปล่อยครับจะเอาไปปล่อย นี่ตัวใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวดูดูก่อนดูก่อนโอ้ นี่ครับ ไทยไทยโอเคโอเคครับ ต้องรีบต้องรีบ เออ เออพอดีโอ้โห เดี๋ยวอะไร สุดยอดครับ โอ้โห ผมเราโอ้ ฮะ ท่านท่านท่าน
เราหมดผม
โอ้ได้ อาสุมยุ่ม
ผม
ผมลองดู
ยังใหญ่
ตัวใหญ่ๆครับ นายโรสปล่อยจ้ะ ไป ไม่ กับโน่ แน่ ถ้าเราเป็นบุกของโยเวียนโอ้ย อืม โอ้ มาดิจ้ะ ทำสมาธิ เหงื่อเข้าตา ปลาดุกเยอะครับปลาช่อนเยอะ ปลาหมอยิ่งเยอะแต่โคลนมันลึกน้ำไผ่ด้วยดิผม เอามันลงลงกันขโมยพี่น้องกันตัวเองเลยทีนี้ เศษไม้ไผ่แหลมๆ ถือโอกาสวันนี้ได้สปาโคลนครับ เดี๋ยวเจอตัวใหญ่ก่อนครับ เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน กันปั๊บ เดี๋ยวหาตัวมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ เห็นปุ่นปุ่นตรงนี้เองที่น่ะ อ้าย น้ำ โอ้ มันโผล่มาพี่น้องตั้งนานตั้งนาน อ่า เอาขึ้นบกดีกว่าครับ เออ เอาโอ้ได้ตัวแล้วพี่น้องโอ้ ตาม ตามตามไปถึงไหนก็จะตาม โอ้เตอว่ะ อะไรไม่รู้ โอ้ ชนอยู่ครับ พี่น้องขึ้นมาล้างปลาแล้วครับ จับได้ไม่หมดล็อกเหลือปลาเยอะแยะครับเพราะว่า นอกโคลนมันลึกน้ำออกด้วยครับ นี่ครับปลาช็อตได้มาสี่ นี่ครับบางส่วน ปลาหมอครับเยอะมากครับนี่ ปลาสลิด พอที่ปล่อยไปก็ไม่ใช่น้อยๆครับพวกปลาขาวปลาอะไร นะครับนี่ เห็นไหมครับเอ้ย นี่ปลาขาว อันนี้แค่ส่วนหนึ่งครับแค่ส่วนหนึ่ง อ่ะ ให้ดูครับ <laughs> พี่น้องน้ำออกเร็วมาก น้ำซึมเร็วมากครับ ขึ้นมาล้างแล้วครับ นี่ เอาลึกไม่ลึกอ่ะดูครับเออ ครับน้ำออกเร็วมาก เหลือเยอะครับเหลือเยอะ นี่ปลาหมอปลาดุกนี่ครับเหลือเยอะมากเลย จับมันไม่ได้ครับโคลนเยอะแถมหนามไผ่มันเยอะด้วย เนี่ยพอผมลงน้ำน้ำไผ่อันที่ตัด สั้นๆลงไป แต่ว่าลงกันขโมยครับ ที่ไหนได้ครับกันตัวเองดูครับบื้อ อ่ะก็เป็นบรรยากาศครับสูบสระพี่น้องเหนื่อยมากครับมันด้วยเหนื่อยด้วยครับกว่าจะเสร็จ นี่ครับใส่ข้าวใส่น้ำใส่ข้าวแล้วก็ได้ปลากินด้วยครับ ได้ปลาปล่อยไปในสระด้วย นะครับก็ ผมจะลงไว้ในสระสระลึกครับสระใหญ่ ปลาขาวปลาธรรมชาติผมจะลงไว้ตรงนี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะผันน้ำโซลาร์เซลล์วนอ้อมนู่นครับตอนน้ำเยอะไปนู่น ให้ขึ้นไปนู่นหน้าบ้านดีครับ ตรงนี้ก็จะลงไปที่ ที่นาครับ เสริมๆครับถ้าลงบ่อเยอะแล้วก็จะลงไปที่นา นี่ครับ มา โอเคพี่น้องประมาณนี้แหละครับคลิปนี้นะครับโอ้โหทั้งวันเลยครับวันนี้อยู่บ้านอยู่สวนนะครับ อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยว หาปิ้งปลากินเย็นๆเอ้ยร้อนๆครับ ตอนเย็นครับกินร้อนๆเออโอเคครับผม <laughs> อ่าโอเคพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม